เราดูแลคนไข้ด้วยความจริงใจครับ ไม่เน้นขายคอร์สนะครับ แนะนำคนไข้อย่างเหมาะสมตามปัญหาที่คนไข้มีครับผม สวัสดีครับ หมอแจ็คนะครับ นายแพทย์สุวัฒน์ ก้องเกียรติกมลครับ ผมจบแพทยศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ แล้วก็ได้เรียนต่อด้านความงามจากที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงครับ จริงๆก็ได้หมดนะครับ แค่ให้มีความมั่นใจในตัวเองอะครับ ก็จะดูดีแล้วก็มีเสน่ห์เองครับ เวลาที่ผมดูแลลูกก็อยากจะให้ลูกได้สิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็เหมาะสมกับเขาที่สุดอะครับ การดูแลคนไข้ของผมก็ไม่ได้ต่างกับการดูแลลูกเลยครับ ก็ทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ ถ้ามีเวลาก็ออกกำลังกาย ดื่มน้ำเยอะๆ พักผ่อนเยอะๆครับ ก็จะยังคงดูแลคนไข้เหมือนเดิมครับ แต่ที่เพิ่มเติมก็คงจะเป็นความรู้ประสบการณ์ แล้วก็มีเทคนิคใหม่ๆเพิ่มเติมมากขึ้นครับ ช่วงนี้เนี่ยติดซีรีส์เกาหลีเยอะก็จะชอบฮันโซฮีเป็นพิเศษครับผม สีหน้าแววตาการแสดงของเขาดีครับ ดูแล้วมีเสน่ห์ฮะ จริงๆก็ไม่น่าจะต่างกับคนทั่วไปครับ ก็ดูหนังฟังเพลงออกกำลังกายพวกนี้แหละครับ จุดเด่นที่สุดของ Clover Clinic ก็คือ เราดูแลคนไข้ด้วยความจริงใจครับ ไม่เน้นขายคอร์สนะครับ แนะนำคนไข้อย่างเหมาะสม ตามปัญหาที่คนไข้มีครับผม